หาเก้าอี้ของตัวเองนะครับ ไป อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องกังวลนะ
จากนี้นะคะครูทศพรมอบรางวัลหน่อย
คน
ลุกออกค่ะ
เหลือสองคน
และสองคนเก้าอี้ตัวเดียวมี
เอาเร็วครับเร็วครับใครที่จะได้นะครับนั่น
แนะนำชื่ออีกครั้งครับชื่อธีรพัฒน์ครับ ยัง เต้น เต้น ค่ะขอบคุณท่านผอ.นะคะ คนที่ห้าเด็กหญิงฟาริดาดอเลาะคนที่หกเด็กหญิงชมพู
เอาหนึ่งตัวโอเค อ่ะครับ เดินวนฝั่งนู้นครับวนฝั่งนู้นไป
เต
ครับถือว่าแพ้เลย
้ น อ้าวเย้า
เร
อ้าว็เย้า
วเร็ว
เต้นค่ะเต้น ครับ มูลมาสักวันครับ มูลมาสักวันอีกคนหนึ่ง ชื่อ ซบเบือไปนั่งที่เครื่องเสียง ฟาริด ห้ามล้ำในเครื่องเสียงค่ะ เก้าอี้มีไม่เป็นวงกลมจากเวทีครูไม่เรียกชื่อ1 2 3 4น้องอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสี่มาในทีม แม่มด ครูโมนีรอก็หนูน้อยหมวกแดงโอ้ท่านรองเข้าทีมพอดีเลย ขอเรียนเชิญท่านรองอานีตานะคะให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับนักแสดง ตอนนี้ป.4 ไปเข้าแถวเรียง